หม้อปรุงยาแม่มดที่มีใบเดียวในโลก ลูกค้าส่งรูปหม้อปรุงยาแบบนี้มาให้ รับงานมาแล้วช่างเราก็เริ่มลงมือเขียนแบบใหม่ จากรูปนี้เป็นสเกลที่จะใช้ขึ้นงานจริง แต่อาจจะต้องเปลี่ยนแบบนิดนึงนะ เพราะว่างานเร่งสุดๆ ผิดพลาดไม่ได้ ส่งแบบให้ลูกค้าดูโอเคผ่านค่ะ ช่างก็จะขึ้นรูปด้วยมือแบบนี้เลย ภาษาโรงโอ่งเรียกว่าการยินะคะ คือการขึ้นแบบไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะคะ มือปั้นล้วนๆ แล้วก็จะมีการตีแต่งทรงให้ได้ทรงที่ต้องการ ถึงขั้นตอนที่สำคัญติดหูหม้อตรงนี้แหละค่ะที่กังวล เพราะถ้าหูหักนะคะ คือต้องทิ้งเลย แต่ไม่ต้องห่วงช่างของเราเอาอยู่ค่ะ สีดำที่เรามีจะมี สอง แบบนะคะ คือดำเงากับดำด้าน ลูกค้าเลือกดำด้านเพราะไม่อยากให้สะท้อนเห็นทีมงานเวลาไลฟ์สดค่ะ ได้เลยค่ะ ถึงเวลาเผาแล้วขั้นตอนนี้ลุ้นมากจะออกมาถูกใจไหมสีจะเรียบร้อยหรือเปล่า เอาจริง ๆลุ้นทุกขั้นตอนเลยค่ะ เพราะงานเร่งผิดพลาดไม่ได้เลย ต้องให้เสร็จทันวันงาน ออกเตามาแล้วได้หม้อแบบนี้เลยค่ะ ผลออกมาถูกใจลูกค้าเราก็ดีใจค่ะ ใครมีไอเดียดีๆ แต่หาที่ไหนไม่ได้ ลองส่งแบบมาให้ช่างของเราดูได้นะคะ เพราะเราเป็นโรงงานผลิตเองอยู่แล้ว แล้วทุกชิ้นก็ขึ้นงานด้วยมือ เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยค่ะ ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงโอ่งมีคุณภาพต้องโรงโอ่งเรืองศิลป์สามค่ะ